ชนเผ่าชนเผ่า
โอเค
ไปกระตุกอีกแล้วอะไรวะเนี่ย หลุดไหมเนี่ย ไปกระตุกอีกแล้วพี่
บอกไปดิกล้วยวันนี้คิวไปเท่าไหร่
ไม่แน่ใจพี่เยอะอยู่ หนึ่งไหม
มีคน
สวนเล่นด้วยไหมครับ
ไม่เน้นคิว เน้นเกิด
ไอ้ดีมต้องเอาเข้าดิสมา test ก่อน
ให้น้องได้เกิดบ้างให้น้องกูได้เกิดบ้าง
สวัสดีครับเที่ยเลยนะ
ได้ละ โอเค
ให้กล้วยได้เกิดบ้าง
แต่แป๊บนึงนะยืนกันก่อนเดี๋ยวจะถ่ายแบบนี้ก่อน
นี่กดไลค์
นี่กดไลค์
ใครกดไลค์วะ
เฮ้ยดิมปักป้ายดิม
ไปหาก่อนไปซื้อก่อนเดี๋ยวมา
ดิมปักป้ายปักป้าย
แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงเพื่อนขอประกาศรับคนเข้าแคนก่อนเพื่อนแป๊บนึง
ประกาศแข่งกันเร็ว
ไอ้เดี๋ยวซื้อป้ายกันโอ้ป้ายซื้อไงวะ
อะไรเนี่ยมีคนผมแสกกลางไหมเอาคนนั้นรับสอน
ปักป้ายปักป้าย BETATESTER
ขออนุญาตเลยขออนุญาตปักป้ายเลยขออนุญาต
แสกกลางไหมเขาว่าอย่างเงี้ย
พอละ
ป้ายปักป้ายกัน BETATESTER ดิม ดิมปักป้ายกัน
แป๊บนึงนะ
รับคนเข้าแคนรับคนเข้าแคน
โอ้โหบังมิดเลย
พี่ไม่ดับขยับแจ็คพี่ไม่ดับขยับแจ็คพี่
ขยับแจ็ค
เฮ้ยขอเข้าได้จ้า
สบาขอเข้าด้วย
อ้าวเปิดเดมอน
เอา เลื่อนใครเลื่อนใครเลื่อนเฮียใครเลื่อนใครเลื่อน เช็คชื่อดีเช็คชื่อดีเช็คชื่อดี
ชื่อนี้ไงวะ
เฮ้ยใครทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยว